ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ คืนนี้คุณอาจกำลังยืนอยู่ณจุดที่ไม่มีทางออก เบื้องหน้าคือสิ่งที่ดูเป็นไปไม่ได้ เบื้องหลังคืออดีตที่ยังตามหลอกหลอน แต่ระหว่างสองสิ่งนั้นมีพระเจ้าที่ยืนอยู่ตรงกลาง ทรงมองคุณอยู่และไม่เคยละสายตาแม้เพียงลมหายใจเดียว พระองค์ไม่ปล่อยให้ทะเลแหวกในทันที แต่ทรงใช้ลมพัดผ่านทั้งคืน เพื่อให้คุณรู้ว่าแม้ความมืดจะยาวนาน แต่พระเจ้ากำลังทำสิ่งที่มองไม่เห็นให้เป็นจริง บางทีคุณอาจจะยังไม่เดินเพราะคุณยังไม่เห็นทาง แต่พระเจ้าอาจแค่กำลังเป่าลมทะเลอยู่ตอนนี้ และถ้าคุณยืนรอด้วยความเชื่อ คุณจะเห็นผืนน้ำที่ค่อยๆถอยออกด้วยพลังของพระหัตถ์พระองค์ จงอย่ากลัวที่จะก้าว แม้ดินใต้เท้านั้นจะยังชื้นอยู่ เพราะพระเจ้าไม่ได้พาคุณออกจากอียิปต์เพื่อทิ้งคุณไว้กลางทะเล และอย่าลืมว่าศัตรูที่คุณเห็นวันนี้ คุณจะไม่เห็นอีกเลย เพราะพระเจ้าจะไม่ให้ความกลัวเดินตามคุณไปถึงเส้นชัย ค่ำคืนนี้ขอให้คุณหลับตาลงแล้วให้รู้เถอะว่า ลมของพระเจ้ากำลังพัดผ่านทุกความคิดที่หนักใจ เพราะพระเจ้าที่เคยแหวกทะเลยังคงทำได้อยู่เสมอ โดยไม่ต้องใช้สิ่งใดนอกจากลมหายใจของพระองค์เอง